ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้เห็นปุ๊บก็จะรู้เลยนะครับ ว่าเป็นขาวแตงกวานะครับ ผมเป็นคนชอบขาวแตงกวามากนะครับส้มโอกินมาเยอะมากเลยนะ แต่ผมที่มันจะมาชอบก็คือขาวแตงกวาเนี่ย เนื้อเขาจะแห้งหวานกรอบอร่อยนะครับ อันนี้ก็มาจากชัยนาทเลยนะครับ มาให้กินถึงที่นะฮะลพบุรีนะครับ ผมไปสระแก้วเลยสระแก้วมานะครับร้านนี้อยู่เลยสระแก้วมาจะไปทางโคกกระเทียม อยู่ตรงก่อนถึงลบพิเศษนะครับนี่เพื่อนใครไปอุดหนุนได้นะพ่อค้าเนี่ยมาวางขายทุกวันนะนี่ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเนี่ยเช้าก็ถึงกี่โมงไม่รู้นะ แต่วันนี้ผมมาก็ประมาณสัก4-5 โมงเช้าแล้วเนี่ยก็เจอแล้วนะเนี่ยนี่ฮะตรงก่อนถึงลบพิเศษลพบุรีนะครับ ออกมาจากสระแก้วก็ถึงแล้วนะฮะนี่ผมก็จัดมาให้แม่บ้าน <laughs> แกะให้หน่อยนะโลขายเป็นโลนะครับกิโลละ75 บาทนะครับเขาแตงโมแตงกวาเนี่ยส่วนมากจะขายเป็นกิโลนะนี่แม่บ้านลองชิมดู ผมก็เอามา3ลูกนะครับเนี่ย3ลูกโลละ75 บาทก็หลายตังค์กันนะแต่มันอร่อยนะครับ มันจะอร่อยนะครับขาวแตงกวาเนี่ยเดี๋ยวจะไปให้แม่สักลูก <laughs> แม่ก็ชอบกินกันนะนี่แต่ก็หวานนะครับนี่เพื่อนๆใครเป็นเบาหวานก็ กินเบาๆหน่อยนะครับ มันหวานกรอบอร่อยนะกินแล้วจะติดใจนะครับ พันขาวแตงกวาแฟนพันธุ์แท้จะรู้ดีนะว่า เนี่ยเขาเนื้อเขาจะแห้งนะครับ เวลาปอกมาก็ร่อนอย่างเงี้ยนะ อร่อยนะครับ ไม่ได้มาโฆษณาแต่ผมชอบจริงๆนะครับ ขาวแตงกวาเนี่ยมาจากชัยนาทเลยนะครับ